สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋ามื้อนี้แอดเมย์ก็จะมาชวนทำนะคะ เมนู ยำขนมจีนนะคะแอดก็เตรียมเครื่องไว้แล้วนะคะขนมจีนนะคะหมูยอแอดก็ทำสุกไว้แล้วนะคะ น้ำมะนาวน้ำมะขามคั้นด้วยน้ำสุกนะคะ อันนี้ก็มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศเอาไส้ออกนะคะลูกใหญ่แล้วก็หอมนะคะ สูตรของแอดก็ เมย์ก็ ใส่น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้า เมย์ก็กะกะเอานะคะน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าก็เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ ก็น้ำปลา ประมาณหนึ่งช้อนครึ่งนะคะน้ำปลาน้ำปลาร้าก็ประมาณสองสามช้อนนะคะก็กะเอาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาชิมอีกนะคะ อันนี้นะคะ น้ำมะนาวนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ ของแอดก็สูตรแอดก็ใส่ผงนัวไปด้วยนะคะผงนัว ผงนัว ก็ใส่ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่ว ก็ประมาณ ข้าวคั่วของแอดใส่ประมาณสองช้อนชานะคะ เราคนให้เข้ากันนะคะ หอมมากเลยนะคะ ก็พริกป่นป่นพริกป่น <laughs> ลืมเปิดฝาไว้นะคะพริกป่นว้าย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  กล้องก็เลยไม่อยู่กับที่เลยนะคะ กล้องก็ดอกกระแดกกระดอกกระแดกเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็ไม่ถนัดนะคะ ก็ ช้อนอันนี้มันจะเป็นประมาณเอ่อ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกป่นของแอดนะคะก็เดี๋ยวมาชิมรสอีกทีนะคะ ก็จะทำน้ำปรุงน้ำปรุงไว้แบบนี้เลยนะคะยำหมูยอ เดี๋ยวแอดลองชิมรสดูก่อนนะคะ อืมต้องเปรี้ยวอีกหน่อยนะคะ อืมใส่ส้มมะขามไปนะคะน้ำส้มมะขามนี่ประมาณ น่าจะสองช้อนโต๊ะนะกะเอานะคะ สองถึงสามช้อนโต๊ะนะคะ อืม น้ำมะขามจะทำให้นัวนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า รู้สึกว่าจะอ่อนเค็มอ่อนเค็มอีกหน่อยนะคะไอ้ก็ขอใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ นะคะ สูตรแอดก็จะไม่เผ็ดมากนะ เพราะว่าแอดทานเล่นนะคะ อร่อยแล้วนะคะเพื่อน ของแอดนะคะยำแอดจะใส่น้ำส้มมะขามคั้นด้วยน้ำต้มสุกนะคะเอามาล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดก่อนแล้วก็แช่น้ำต้มสุกไว้แล้วก็เททิ้งนะแล้วก็เอาคั้นกับน้ำต้มสุกอีกทีหนึ่งนะคะก็จะสะอาดแล้วก็ถูกหลักอนามัยนะคะ แอดก็นี่นะคะ หมูยอไม่รู้จะเยอะไปหรือเปล่านะคะเพื่อนๆจ๋า หมูยอจะเยอะไปหรือเปล่านะคะเดี๋ยวแอดลองก่อนนะคะ เพราะว่า แอดซื้อมาท่อนหนึ่งนะคะก็ท่อนใหญ่เหมือนกันเนาะ แต่ก็เนาะ ใส่ไปเถอะ <laughs> ใส่เพื่อยำหมูยอนะคะยำหมูยอนะคะ ก็ต้องเยอะนะคะเพื่อนๆ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ เครื่องนะคะใส่ไปเลยนะคะก็หอมนะคะหอมอันนี้จะเป็นหอมหัวหอมใหญ่ไม่ใช่หอมใหญ่นะคะเป็นหอมแขกเนาะเพราะว่าช่วงนี้หอมแดง ไม่ค่อยมีออกมา ก็ใส่ไปเลย หอมมากเลยนะคะ หอมข้าวคั่ว ก็ชิมดูก่อนนะคะว่า ถูกใจได้ที่ไหมคะรสชาติ อืมอร่อยนะคะ อร่อย แล้วอยากจะ บางคนชอบแบบไม่ชอบเปรี้ยวโดไม่ชอบ ไอ้นี่ก็ตัดน้ำตาลแต่แอดไม่ชอบนะคะแอดไม่ชอบมัน ชอบแบบนี้นะคะเปรี้ยวๆแบบเอ้ ไม่ไม่ออกหวานเนาะ เพราะว่ายำแอดจะไม่ทานหวานเนาะ ขอใส่น้ำส้มอีกนิดหนึ่งนะคะพอใส่ผักไปแล้ว มันก็จะไอ้นี่เนาะ เออพอใส่เครื่องปรุงไปแล้วมันก็จะรสชาติมันก็จะ drop ลงนะคะแล้วก็เติมไปเรื่อยๆนะคะ อืม อืมอร่อยอะ เพราะว่ามันไม่เผ็ด ไม่เผ็ดแล้วก็ หน่อยนะคะเพราะเดี๋ยวใส่ขนมจีนอีกก็เติมด้วยน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะ อืมสูตรแอดเมย์นะคะ นี้เราก็ ใส่ขนมจีนนะคะขนมจีนนะคะแล้วก็ ใส่ไป ปริมาณเนาะ ขนมจีนเราก็ตัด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 นะคะให้เส้นมันในนี้ก่อนหน่อยนะคะ อืม อ๋อเป็นกระมังใหญ่ๆเลยนะคะ <laughs> ของแอดเมย์ <laughs> ตกลงเป็นหมูยอขนมจีนยำหมูยอหรือว่าหมูยอยำขนมจีนนะคะดูนะคะ ก็ใส่ได้อีกนะคะใส่ได้อีก ว้าว อืม นี่นะคะ ก็น่าทานแล้วน่าทานแล้วนะคะ น้ำก็ชุ่มๆน้ำนะคะชุ่มๆน้ำหน่อยหนึ่งนะคะ ก็แค่นี้นะคะ สูตรแอดเมย์นะคะยำขนมจีนหมูยอสูตรง่ายๆนะคะสไตล์แอดเมย์ศรัญญานะคะเราก็โรยผักลงไปนะคะผักก็ เป็นเอ่อ เพราะว่า ภาษาภาคกลางเขาเรียกเอ่อ ผักชีใบเลื่อยนะคะแต่ทางภาคอื่นแอดเมย์ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรนะคะ ก็แค่นี้นะคะก็ได้ เอ่อยำขนมจีนนะคะยำขนมจีนหมูยอนะคะหรือว่ายำข้าวปุ้นอร่อยอร่อยไว้รับประทานกันแล้วนะคะแค่นี้เองนะคะสูตรยำง่ายๆนะคะ ยำข้าวปุ้นหรือว่ายำขนมจีนหมูยอนะคะสูตรแอดเมย์ศรัญญานะคะมานะคะน่าทานไหมคะมาจ้ามาจ้ามาทานด้วยกันนะจ๊ะ